ตาของซือฉินใช่ไหม
สวัสดีครับที่นี่ 108thailand.com ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น พระ สมเด็จรุ่น 122 ปีนะครับเดี๋ยวให้ดูที่ฝากล่องชัด
ซื่อ คุณไม่ใช่ภาพลวงตา ฉันมาที่นี่จริงๆ
ๆนี่นะครับ เป็นอนุสรณ์122 ปีสมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ
ฟ้ายังไม่มืดนะ พวกคุณรอสักครู่
วัดระฆัง
องค์ชายต้องมาที่นี่ในไม่ช้า
โฆสิตารามวันที่ 22 มิถุนายน 2537 ครับ
พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว นี่มันต่างจากความมืดตรงไหน ถ้าองค์ชายมาที่นี่ได้ เราจะรอจนดึกขนาดนี้หรือใช่แล้วใช่แล้ว
นี่ครับ
พวกเขาพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้เราอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เพื่อไม่ให้เมืองชิวซุย
อันนี้เป็น
กลายเป็นเมืองร้างไปเลย
พิมพ์เจดีย์นะครับพิมพ์เจดีย์
ใช่ครับคุณพูดถูกค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่คุณพูดอะไรอยู่องค์ชายจะเป็นคนแบบนั้นได้ยังไง
ด้านหลังก็จะมี
อันนั้นพูดยากนะ ถึงแม้ราชาลิงจะถูกตีถอยแต่ดินแดนขององค์ชายกลับไม่มีใครอยู่เลย
รู ประฆังอยู่นะครับ
ถ้าข่าวนี้แพร่กระจายออกไปจะไม่ถูกหัวเราะเยาะหรอกเหรอ และถ้าหากเหลือแค่พระองค์คนเดียวล่ะ ราชสำนักคงจะส่งทัพกลับมาอีกเร็วๆนี้แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
โดย
ฉันก็เหมือนกัน
กล่องของสมเด็จ
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าองค์ชายกำลังจะใช้เราเป็นพี่ล่ามใช่ไหม
วัดระฆังรุ่นอนุสรณ์ 122ปีด้านหลังก็จะมีนี่ครับมีลวดลายแบบนี้
พวกท่านนักรบเชื่อใจเขา ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนโหดเหี้ยมแบบนี้เรารีบไปกันเถอะไปเร็ว ไปเร็วๆปล่อยฉันออกไป
นี่ครับให้ดู
ปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไป คุณนาย มาแล้ว
คือสำหรับท่านที่
ปล่อยพวกเราออกไป ออกไปปล่อยพวกเราออกไปปล่อยพวกเราออกไป
ชื่นชอบใน พระสมเด็จนะครับ
ออกไปออกไปอย่าขวางเรา
อนุสรณ์
ปล่อยฉันออกไปออกไปเถอะ
122 ปีเนี่ยพิธีดี นะฮะแล้วก็ตั้งแต่ปี 2537 แล้ว
ถ้าพวกเขา
ก็สามารถ
งั้นก็อย่าขวาง
บูชามา
ให้ข้าพระองค์ผ่านไป
ไว้ขึ้นคอได้อย่างสบายใจนะครับว่ายังไงก็เป็นพระแท้แน่นอนนะครับซึ่ง
ไปสิ พวกเจ้าทำไมไม่ไปกันล่ะ ไม่ใช่บอกว่าข้าพระองค์กับลูกจะลากพวกเจ้าลงไปด้วยหรือ ข้าพระองค์ให้โอกาสพวกเจ้าแล้วตอน
วัดระฆัง
จะไม่รั้งไว้แน่นอน
สร้างไว้ตามวาระนะครับเป็นอนุสรณ์ 122 ปีนะครับ
หม่อมฉัน โปรดใจเย็นๆข้าพระองค์จะโกรธทำไมเล่า2 ปีมานี้ลูกชายของข้า
พิมพ์นี้ผมก็ชอบนะครับ
ได้ทุ่มเททุกอย่างเพื่อพวกเขา แต่ผลที่ได้กลับเป็นอะไร
วางแผนเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะไปใส่กรอบเงิน
ความสงสัยการใส่ร้าย ราดน้ำสกปรกพวกเจ้ายังมีหัวใจใหม่พวกเจ้า
แล้วก็มาติดแหนบ เผื่อเวลาออกไปไหนมาไหนก็นำมาเหน็บไว้ที่หน้าอกเสื้อและที่คอเสื้อได้นะครับสะดวกดี
เหมือนพูดถูกต้อง ท่านแม่ทัพหญิงเป็นเพียงสามัญชนที่สมควรตาย เป็นข้าพเจ้าเองที่ออกไปเที่ยวจนใจหลง
นะครับ
ลืมบุญคุณอันใหญ่หลวงขององค์ชายที่มีต่อข้า ขอทูลฝ่าบาทโปรดยกโทษด้วย
สำหรับตอนหน้าจะ
ข้าพเจ้าต้องตายหลายครั้ง
มี รุ่นไหนที่จะมา
ข้าพเจ้าต้องตายหลายครั้ง
อธิบายรายละเอียดให้ฟังกันอีกเดี๋ยวติดตามครับน่าจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ
ขอพระนางลงโทษด้วย ล้มเหลวแล้วต่อไปจะทำอย่างไร
คือหลวงพ่อรวย
ถอยก่อน ตอนนี้เมืองชิวซุยก็ไม่มีทางออกแล้ว
รุ่นที่ ดังๆเลยนะครับขึ้นชื่อ
รอให้ผู้คนต่ำต้อยทนไม่ไหว
ที่เป็นที่รู้จักของหลายๆท่านเลยนะ
เราค่อยกลับมาอีกครั้ง
ก็จะเป็น
พวกเจ้าลุกขึ้นเถอะ
หลวงพ่อรวยรุ่นชนะจน แล้วทีนี้รุ่นชนะจนน่ะ
พวกเจ้ารู้จักความกตัญญูแล้ว ข้าจะไม่ลงโทษพวกเจ้าแน่นอน
ปี 2556
ข้าจะบอกความจริงกับพวกเจ้า
ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็เป็น
องค์ชายไม่ได้มา นั่นเป็นเพราะพวกเจ้า
พระที่
ไปเอาเมล็ดพันธุ์พืชที่ปลูกได้ในพื้นที่แล้งมา
ถูกถามหากันมาก
จริงหรือ
และก็ถูก
นี่
ปลอมมากเช่นกัน
ดีมากเลย ดีมากเราไปกัน
สำหรับในท้ายคลิปนี้จะเกริ่นอันนี้เป็นปี 67 นะเป็นรุ่นรวยโชคโภคทรัพย์ เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน ก็เป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกอำเภอภาชี
ฉันตายแล้วหรือ ทำไมยังเห็นเขาอยู่
ทีนี้ ก็จะมีลักษณะ
ซื่อ
ในการสร้าง
คุณตื่นแล้ว
คล้ายกับรุ่นชนะจนเช่นกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงิน
คุณเป็นจริง
เหมือนกันตรงที่ว่า เห็นลวดลายในการลงยานะครับที่ลงยาเอาไว้เนี่ย
แน่นอนว่าจริง
จะมีการเซาะร่องแล้วก็ลงยาน้ำเงินไป
ซื่อ ฉันก็สามารถมาที่นี่ได้
ที่ผมเจอมา
ความเมตตาจากชั้นสูง
ปลอมเพียบเลยนะ
ทำให้ฉันช่วยคุณในช่วงเวลาสำคัญ
หมายถึงรุ่นชนะจนปี
ถ้าไม่มี
56 นะครับ
ฉันไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าชีวิตในอนาคตจะเป็นอย่างไร
เขาลงยามาแบบ
เขาตรงไปตรงมาขนาดนี้เลยหรือ
ปลอมยังไงก็ไม่เหมือนแต่อันนี้ ทำบุญที่วัดมานะครับของแท้
เรายังเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก อือ
เป็นรุ่นรวยโชคโภคทรัพย์ปี
อือ
2567 ซึ่งมีการสร้างในลักษณะเดียวกันนะครับเป็นเหรียญรูปไข่แบบเนี้ย
แล้วคุณมาที่นี่ได้ยังไง ก่อนหน้านี้คุณไม่สามารถมาที่นี่ได้เลย
ก็ฝากเอาไว้ว่า
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อชั่วโมงที่แล้วก็ยังไม่สามารถ
ของแท้มีนะครับมีแต่ว่า
จนกระทั่งฉันเห็นแสงสีแดงบนผนัง ฉันก็เลยสังเกตเห็นว่าฉันสามารถมองเห็นประตูได้แล้ว
ไม่สามารถหามาได้ด้วย หลัก
ฉันจำได้ว่าตอนนั้นเธอให้ที่หยดมังกรกับฉัน
ร้อย 200 หรือหลักไม่เกินพันมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
มันก็ส่งแสงสีแดงออกมา ดังนั้นเธอจึงมาได้เพราะที่หยดมังกร
อยากให้ ไหนๆก็
น่าจะใช่
เป็นนักสะสมแล้วหรือจะเล่นพระเครื่องแล้วก็อยากให้ ได้ของดีๆเก็บเอาไว้จริงๆซึ่งถึงเวลา
ซื่อ ฉันตั้งใจมาที่นี้กับเธอ เป็นที่ระลึก
ไม่ต้องตามหาก็อาจจะได้มาเอง
แต่ไม่คิดว่ามันจะนำเรื่องร้ายแรงมาสู่เธอ
อย่าง
ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน
พระเครื่ององค์ที่มี
โอ้ยไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันรู้สึกดีใจมากที่เขานำคุณมาที่นี่
มูลค่า อย่างรุ่นชนะจนมีมูลค่าหลายหมื่นน่ะ
จริงหรือ พูดอะไรกันบ้าง คุณหญิงไหม
ถ้าไม่ไปชนเจอกับ
มันอันตรายหน่อย
คนที่ไว้ใจได้จริงๆก็ต้องเป็นมรดกแล้วครับ
คนไหน
ถึงจะได้มา
ชิงเอ๋อไม่ได้หลอกฉันจริงๆ
นะครับ
ผู้ชายคนนี้ดูดีจริงๆ
สวัสดีครับ